ห่วงเธอกลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธออย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเองชีวิตไม่สิ้นหวังไม่สิ้นคำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
เราใช้คำว่าหลีกเร้นเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นพุทธพจน์ ที่พระพุทธเจ้าอธิบายถึงอาการที่พระองค์เนี่ยบางทีก็ไปอยู่หลีกเร้นผู้เดียวคำว่าหลีกเร้นเนี่ยก็คือว่ามองไปข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาไม่เห็นใคร แบบอยู่คนเดียวจริงๆแต่เหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเนี่ยท่านพาทำมาแต่บางทีท่านไปอยู่ป่ารูปเดียวไม่มีใครกวน นี่คือลักษณะการที่ไปหลีกเร้นแต่คือสมัยนี้เราเรียกว่าไปธุดงค์แต่ศัพท์จริงๆแล้วเนี่ยคือเรียกว่าไปหลีกเร้นนี่คือศัพท์ที่ถูกต้อง ทีนี้ว่า ป่าหรือว่าสถานที่ที่เขาจะอนุญาตให้เราเข้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีแล้ว แต่มีเขาก็ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปทำเพราะฉะนั้นก็จึงจำลองวัดป่าดอนหายโศกนี้ขึ้นมาแต่ให้มีบรรยากาศของการหลีกเร้นเพราะฉะนั้นที่วัดเราเนี่ยก็จะมีการไม่ให้พูดคุยกัน นะไม่มีการสื่อสารด้วยภาษาวาจาภาษาท่าทางใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าให้ อยู่ในยินดีในความสงัดเงียบยินดีในความนิ่งเป็นผู้นิ่งยินดีในการที่ไม่คลุกคลีกัน ซึ่งการที่จะมายินดีในเสนาสนะอันสงัดเนี่ยบางทีมันยากสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะแบบตั้งแต่โตมาเนี่ยไม่เคยที่จะหยุดพูดแม้ กระทั่งครึ่งชั่วโมงยกเว้นเวลานอนอย่างเงี้ยนะมันอาจจะเป็นการยากสำหรับเขา เพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็จึงจัดสิ่งแวดล้อมให้ เช่นมีการให้การให้ฟังธรรมะ มีการให้บริโภคอาหารเป็นเวลามีตารางเวลาที่แน่นอนอย่างที่เห็น แต่แล้วอานิสงส์ของการที่เรามาปฏิบัติหลีกเร้นเนี่ยสิ่งที่จะได้เต็มๆก็คือว่า ผู้ที่หลีกเร้นเนี่ยจะสามารถที่จะเห็นตามที่เป็นจริงได้อันนี้เป็นพุทธพจน์แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้หลีกเร้นแล้วจะรู้ได้ตามที่เป็นจริงแต่คือเราจะรู้ถึงอาการของจิตของเรา ว่า ความคิดนึกของเรามันไปทางไหนแต่เพราะว่าถ้าบางทีเรายังพูดอยู่คิดอยู่ส่งจิตออกอยู่เนี่ยเท่ากับว่าเราเอาจิตของเราเนี่ยไปให้สิ่งอื่นในการควบคุมนะคือถ้าเราส่งจิตออกเท่ากับว่าเราเอาจิตของเราไปให้คนอื่นควบคุม แต่การที่เราหยุดพูดก่อนหยุดเรื่องของวาจา แล้วเราสังเกตดูใจของเราว่าเป็นยังไงอันนี้จะเริ่มทำให้เราสามารถเห็นจิตได้ พอเห็นจิตได้เนี่ยมันจะสามารถที่จะฝึกจิตได้ พระพุทธเจ้าเคยเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาที่เราจับช้างหรือจับม้ามาจากป่า แต่จะฝึกเขาได้เราต้องจับเขาให้ได้ก่อนเช่นเดียวกันจิตถ้าเผื่อว่า มันไม่ได้รับการฝึกบางทีมันคิดเรื่องสัพเพเหระเรื่องบ้าบอเรื่องที่เราจะพาเราเป็นนรก เราก็ต้องรู้จักควบคุมมันจะควบคุมมันได้เราต้องจับมันให้ได้ก่อนแต่ซึ่งการหลีกเร้นนี่จะเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญมากเลยที่ทำให้เรา จะสามารถจับจิตของเราได้แต่บางคนโตมาอายุ 40-50 เนี่ย เขามาบอกอาตมาอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นจิตตัวเอง จนกระทั่งอายุ 40-50 ว่าโอ้จิตเราเป็นอย่างนี้ ก็มีอันนี้เป็นอานิสงส์ที่เราจะได้จากการที่เรามาปฏิบัติหลีกเร้น
เรามาจากอะไรที่มันรกรุงรังทั้งชีวิตเลยนะคะ มาถึง เราก็ต้องปรับตัว การ ไม่ใช้โทรศัพท์เนี่ยดิฉันต้องบอกว่า เป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุด มันทำให้เราว่างเข้าว่างเข้า การที่อยู่ในระเบียบวินัย การรับประทานอาหาร ที่มี การจัดให้อย่างเหมาะสม ไม่มากเกินไป แล้วก็มีการ เสพธรรมะไปตลอดนะคะว่าทำไมเราจึงต้องรู้จักประมาณในการรับประทานอาหาร กราบพระต้องกราบด้วยความเคารพเราไม่พูดกันเลยเราไม่สื่อสารกันแม้แต่กระทั่งด้วยการสบสายตา ส่งสัญญาณอย่างนี้นะคะเกื้อกูลมาก
การปฏิบัติ นอกจากเรามีเรื่องของการหลีกเร้นแล้วเราก็ยังมีให้ฟังสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ นะคือเป็นเนื้อหาคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเอาพระสูตรนั้นบ้างพระสูตรนี้บ้างเลือกเรื่องที่เหมาะสมในแต่ละวันในแต่ละการปฏิบัติมาให้ได้ฟังกัน ซึ่งบุคคลที่ พอฟังพระพุทธเจ้าตรัสเป็นบทพยัญชนะของท่านแล้ว มานั่งสมาธิใคร่ครวญมีการอธิบายของครูบาอาจารย์บ้างอันนี้จะทำให้การปฏิบัติของเราก้าวหน้าได้ แต่เราก็เหตุปัจจัยต่างๆที่เราจัดหาให้เช่น ให้เป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ให้เป็นผู้ที่รู้จักสำรวมอินทรีย์ ให้เป็นผู้ที่ตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลาอันนี้คือให้ประกอบอยู่ในธรรมเป็นเครื่องตื่น แล้วการที่ไม่คลุกคลีกันอยู่ในกฎของการหลีกเร้นพวกนี้จะเป็นตัวเอื้อให้เวลาที่เราปฏิบัติไม่ว่าจะใช้เครื่องมือใดบางทีเราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือบางทีเราจะใช้ลมหายใจมันจะทำให้เรามีความก้าวหน้าไปในการปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับบุคคลที่ ไม่เคยเห็นจิตตัวเองเอ๊ะจิตฉันเป็นยังไง หรือเคยเห็นแต่ความคิดคิดนั่นคิดนี่ความคิดไม่ใช่จิต แต่ถ้าเรามีแต่ความคิดนึกเต็มไปหมดในหัวอันนั้นไม่ใช่จิตเรายังไม่รู้จักจิตของตัวเราเองก็ขอเชิญชวนให้มา หรือสำหรับบุคคลที่ อาจจะเคยเห็นจิตของตัวเองแล้วว่ามีความสงบยังไงแต่การที่เรามาย้ำเตือนมาทำความชำนาญให้เกิดขึ้นอันนี้จะมีผลดีมากเวลาที่ ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แต่เช่นสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจสถานการณ์ที่ มีสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เราจะสามารถควบคุมจิตของเราได้ดีมากขึ้น
การมาปฏิบัติเป็นรูปแบบเนี่ยค่ะคนไม่เคยเลยไม่รู้จักอะไรเลย เกิดความต้องการละเพราะฟังพระอาจารย์มีความรู้สึกว่ามีเหตุมีผลดี จะเริ่มต้นอย่างไรคะท่านคะ
โดยปกติแล้วที่วัดป่าดอนหายโศกเนี่ยเรา7วันแต่วันรวมวันไปด้วยรวมวันกลับด้วยก็9วันแต่วันเดินทางมาวันเดินทางกลับไม่คิดนะอยู่คืนหนึ่งนี่นับหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงวันที่7ซึ่งในช่วง7วันนี้ มันจะมีลำดับขั้นของการปฏิบัติที่แตกต่างกันนะเช่นว่าในวันแรกๆเนี่ยเราจะต้องให้ละนิวรณ์ให้ได้ก่อน นะพอละนิวรณ์ได้เสร็จแล้วเราจะมาทำการปฏิบัติให้เป็นสมาธินิ่งขึ้นไปอันนี้ต้องเป็นลำดับขั้นเราจะพิจารณาเรื่องขันธ์ห้าในช่วงไหนเราจะพิจารณาเรื่องอสุภะยังไงมันจึงเป็นลำดับขั้นไปเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ได้เคยมาปฏิบัติ ที่วัดป่าดอนหายโศกเนี่ยก็จะต้องมาเต็มก่อนนะเพราะว่าจะได้รู้ลำดับขั้นของการปฏิบัติให้ถูกต้อง แต่เมื่อได้เคยมาที่นี่สักครั้งหนึ่งแล้วรู้ว่าลำดับขั้นเป็นยังไงแล้ว จะเลือกมาในช่วงไหนก็ได้คือบางคนก็ว่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่มาครั้งที่1ครั้งที่2ก็มาเต็มเหมือนเดิมเพราะว่า มันเป็นไปตามลำดับขั้นนะพระพุทธเจ้าพูดถึงได้ตรัสถึงการปฏิบัติเป็นลำดับขั้นเริ่มตั้งแต่เรื่องของศีลไปเรื่องของศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิพูดถึงความที่จิตมีอารมณ์อันเดียวพูดถึงการทำวิปัสสนาวิชาวิมุตติต่างๆเพราะฉะนั้นใน7วันเนี่ยเราจะเป็นลำดับขั้นอยู่ละแต่ถ้ามาช่วงนี้ข้ามไปช่วงนั้นหรือมาช่วงปลายช่วงต้นไม่มามันจะขาดไปแต่ทำให้การปฏิบัติบางทีอาจจะได้ผลไม่เต็มที่ และเวลาที่ปฏิบัติเป็นไปตามลำดับขั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมมาต้องเตรียมมาก็คือว่า ความ ที่เราจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ง่ายกินง่าย แต่เตรียมข้าวของอะไรต่างๆมาให้พร้อมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าก็เตรียมมาให้ครบทุกวัน แล้วเราก็ แน่นอนว่าพอเรามาอยู่ที่วัดแล้วจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารเราก็เตรียมสั่งการงานอะไรต่างๆให้เรียบร้อย เราจะได้คลายความกังวล แล้วก็เวลาที่เรามาอยู่ที่วัดแล้วเนี่ย บางทีเราไม่คุ้นชินกับกฎระเบียบต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาตั้งใจให้เต็มที่ในการปฏิบัติ นะคือถ้า เราคิดว่าจะมาพูดคุยมาหาเพื่อนคุณอยู่บ้านก็ได้ นะอยู่บ้านหรือว่าไปตามสถานที่ที่มันมีคนเยอะๆอันนี้เราจะได้เพื่อนมากกว่าแต่การมาวัดเนี่ยเรามาหาความสุขสงบในภายในเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่แห่งนี้เราก็เป็นที่ที่ให้ปฏิบัติจริงจังละเพราะฉะนั้นผู้ที่หวังผลจริงๆนะผู้ที่มีการตั้งใจจริงก็ยินดีสามารถมาได้
ในกรณีที่ยังไม่มีเวลาอย่างที่ท่านเข้าใจนะคะ อาจจะปฏิบัติธรรม ด้วยตนเองได้อย่างไรดี
สำหรับคำถามที่ว่าคนที่ต้องการปฏิบัติเองก่อนแต่ว่าเอาฉันจะปฏิบัติเป็นรูปแบบละแม้แต่ว่ายังไม่มีเวลาไปที่นั่นที่นี่จะปฏิบัติเองเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราก็ต้องดูแผนที่ก่อนในแนวทางก่อนในแนวทางที่ว่าเราจะไปเราจะปฏิบัติเนี่ยก็ต้องแนวตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนเอาแล้วถ้าคนอื่นสอนได้ไหม ถ้าคนอื่นสอนเนี่ยมันก็จะมีที่ผิดพลาดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างคือหมายความว่ามันจะไม่ราบคาบโดยธรรมคือจะไม่เป็นไปโดยธรรมเพราะมันอาจบางทีเราเช่นเราไปเรียนจากกูรูคนนี้เขาสอนเทคนิคการทำจิตแบบนี้เดี๋ยวนี้เขามีการสอนกันเยอะแยะแต่ซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านั้นบางทีเจือด้วยกามคุณเจือด้วยสิ่งเครื่องล่อทางตาทางหูแต่พอเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะมีทุกอย่างอื่นเจือเข้ามา ทีนี้ถ้ามาเป็นในแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไอ้ทุกข์ต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าปาดออกให้หมดละนะเหมือนกับเฉือนส่วนที่เป็นขี้ริ้วออกให้หมดเหลือแต่เนื้อล่ำๆล้วนๆเป็นแก่นๆเอามาให้เรากิน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปฏิบัติเราฉันจะคิดว่าจะปฏิบัติเอง นะคิดว่าจะปฏิบัติเป็นรูปแบบก็ต้องมาหาข้อมูลที่ถูกต้องซึ่งในข้อมูลที่ถูกต้องนี้มีอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราอาจจะเปิดหนังสือเล่มไหนดูที่เป็นพุทธวจนะหรือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอธิบายเรื่องราวต่างๆเอาไว้ลองอ่านดูทำความเข้าใจตรงนี้ไม่เข้าใจเอายกไว้ก่อนตรงนี้เข้าใจโอ้เอามาทำได้ไม่เข้าใจก็หาผู้รู้ถามในลักษณะนี้ไปแล้วค่อยเก็บไปทีละเล็กละน้อยเหมือนกับเราเรียนด้วยตัวเองเหมือนกับเรา เรียนศึกษาเองทำเองนี่คือลักษณะที่หนึ่งคือที่ต้องเน้นย้ำคือว่าต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้สำคัญ
ท่านผู้ชมคะ ก็กำลังฟัง ท่านอาจารย์หรือว่าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญจากวัดป่าดอนหายโศกอุดรธานีได้เล่าให้เราฟังอย่างสนุกทีเดียวนะคะแต่เนื่องจากว่าเวลาของรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรามีให้ในสัปดาห์หนึ่ง2 วันเราก็จะแบ่งไปพูดในวันพรุ่งนี้ต่อกันแล้วกันนะคะว่าในเรื่องของการที่ท่านสนใจจะมาหลีกเร้นปฏิบัติธรรมนั้นมีความจำเป็นอย่างไรและ ทำอย่างไรได้บ้างจะเข้ามาได้อย่างไร โดยที่เป็นผู้ปฏิบัติใหม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเรามาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับชีวิตไม่สิ้นหวังในวันนี้นะคะเราก็ลาท่านไปก่อนพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ